มาแล้ว
รอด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  โหลดโหลด โอ้ยสัตว์
เข้ามา เข้ามาจ้าเข้ามาเข้ามา
อยู่บนหัวเราอยู่บนหัวเราอยู่บนหัวเราไอ้เหี้ยอยู่บนหัวเราไอ้สัตว์
ไม่เห็นไม่เห็นไม่เห็น
ไอ้เหี้ยอยู่บนหัวเราไอ้สัตว์ไอ้เหี้ยกูอยู่บนหัว
บนหลังคาเหรอ
ไม่ชั้นสองไอ้สัตว์ กูทำหลุมมาให้แล้วอ้อมโลกให้เลย
มันอยู่บนแท่งน้ำอ่ะ
เห็นแล้ว หนึ่งสควอตบนแทงน้ำไอ้สัตว์
เออเฮ้อ แล้วก็ตายบน
ยิงโดนไหม
โดนอยู่โดนอยู่ แต่เผื่อไปดีกว่า มึงเห็นชื่อขึ้นไหมล่ะนั่นแหละคุณยิงโดนไหมล่ะ
ตัวแดงนะ
เออตัวเดียว
ยิงต่อไปเดี๋ยวกูยิง support ให้นี่มีคนมีตัวไปเหี้ยชื่อกูขึ้นด้วยสัตว์มาดีดิ
ไปสามนัด
ไอ้เหี้ยไอ้เหี้ย เหี้ยสองศพแล้วสองศพแล้วไอ้เหี้ย
มันมองหาแล้วตอนนี้มันมองหาแล้วใครยิงกูวะใครมันยิงกูวะ
ไอ้เหี้ยกูยิงกดไม่ชื่อขึ้นด้วยสัตว์
เอาหลุมไปก่อน
ไอ้เหี้ยมันจะล็อกดาวน์แล้วสัตว์ถ้าเรายิงไม่ได้เราแพ้
โดนคนจีนฆ่า กูรู้เลยจ้ากูรู้กูรู้
ดูกูหมอบอยู่
จ้าจะพูดเป็น Snake Eater
Snake Eater ตึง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 
เอียนึกถึงไม่ได้เกมภาคสามไม่ใช่แบบ สวัสดีจ้า
พอดี
ผมว่ากลับระเบิดหน้าบ้านก่อน
ฟ้าข้างหมดเลย โอ้
ไม่นะจ้า
มึงเดินมึงหน้ามึงเลยอะมองไปข้างหน้านั่นอะยิงมันเลย มึงฆ่าได้ไหม
ดูชื่อขึ้นแล้วกัน
ไอ้เหี้ยมันอยู่หน้ามึงเลยมันจะไม่มองมึงมึงฆ่าไม่ได้ได้ไงวะ
กูเห็นแล้วกูไม่ได้เลงกูยิงแบบไม่เลงเลยเมื่อกี้ไม่โดนเลย
เล็งสิ
<laughs> กูยิงแบบไม่เลง กูเห็นแล้วแบบโอ้ยเหี้ยเขินเหลือเกิน โคตรเขินเลย
ไอ้เหี้ย
เอ้ยจำไว้ว่า กดเลงก่อนค่อยยิงไอ้เหี้ยยิงไม่โดนเลยเขินเลยเมื่อกี้ <laughs> ยี่จริงเลยกูเนี่ยยี่ตัวเองจริงๆ ไหนอะ
กูฆ่าไปศพมึงแล้ว
โอ้ยไม่เจอใครสักคนเลยนะ โอเคกูขอพูดนะ
สองศพ กระสุนหมด
คุณถอนพูดเลยว่ากูบอกไม่เจอใครเนี่ยคุณถอนพูดเลยเนี่ย ตัวเดียว งั้นเราไม่มีใครมากูกลับวางกับระเบิดรอแล้วกัน
โอเค ไม่ใช่ recon เรา recon ศัตรู เกือบ แม่งเดี๋ยวเนี่ยมันยิงเทียนัด
โด น sniper elite นะ
ถ้ามันไม่ยิงเทียนัดที่กูตายไปแล้วเนี่ย
มีปืนเยอรมันด้วยปืนนี้ MP เนี่ย
มี มันใช้หมดแหละเวียดนามอ่ะมันใช้ปืนอะไรใช้หมดแหละ
Charlie is being attacked.
SCG44 MGV2 ยังมีเลยเวียดนามอ่ะ วงเล็บในชีวิตจริงไม่ใช่ในเกมนี้เกมนี้ยังไม่เอาเข้ามา
Scout, report in.
แต่ถ้าเกมนี้เอา G42 เข้ามากูบอกเลยสัตว์เวียดนามแม่ง ตายโอ้ตาย
หลังบ้านหลังบ้านมีคนบุกหลังบ้าน
เค ไอ้สัตว์ให้คนถือ
คนบุกมาแล้ว อ่ะ กดคิดไง ก็ปกติดี
กูเจอพวก
นี่มีคนขี่ฮอมา
อ๋อเฮียอะไรสัตว์เครื่องบิน ไอเฮียไม่โดน
รู้แล้วเจออะไร
Anti-air defenses are active. Last stand.
โอ้
มันจะตายเองนะ
ไอเชี่ยพวกฟักข้าวบุกอ้อมหลังมาแล้วพวกฟักข้าวบุกอ้อมหลังมาแล้ว ตาย
พักผ่อนเลยทีนี้
Scout.
พักผ่อน